ศบคเคาะแล้วระงับนักท่องเที่ยว Test and Go เริ่มวันนี้ พร้อมสั่งเคลียร์ เก้าหมื่น คนที่เหลือ ก่อนกลับไปใช้ระบบกักตัวประเมินอีกครั้ง สี่ มกราคม หกห้า สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวด่วนออกมาจากศบคเมื่อนายกสั่งปิดรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่วันนี้เพื่อสกัดกั้นโอมิครอนแล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิป ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังการประชุมศบคชุดใหญ่ว่า ขณะนี้มีคนที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย หนึ่งจุดหนึ่ง แสนคน ผ่านช่องทาง Sandbox และ Test and Go จากที่ขออนุมัติเข้าประเทศไว้ สองแสน คน เท่ากับว่าเหลือคนที่จะเข้ามาอีก เก้าหมื่น คน ในส่วนนี้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลติดตามอย่างใกล้ชิด โดยจะไม่ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มอีกแล้ว จนกว่าจะมีการพิจารณาสถานการณ์ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้ง ส่วนการเพิ่มเติมมาตรการรองรับการเดินทางเข้าประเทศ นายกรัฐมนตรีระบุว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร แต่ต้องติดตามคนเหล่านี้ที่เข้ามาผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงการเข้ามาของคนไทยที่มีการยื่นเรื่องไว้แล้ว โดยหลังจากวันนี้จะกลับไปใช้ระบบกักตัวเช่นเดิม ด้านนายอนุทินกล่าวเพิ่มเติมว่าจากนี้จะงดรับนักท่องเที่ยวชั่วคราว โดยจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งหลังปีใหม่ หรือในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ก็พร้อมเปลี่ยนมาตรการ ขณะที่มาตรการล็อกดาวน์จะเป็นทางเลือกสุดท้าย ขณะเดียวกัน นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้เร่งฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับประชาชน รวมถึงกำชับเรื่องความปลอดภัยในแต่ละจังหวัด โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและสาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้พิจารณามาตรการในแต่ละพื้นที่ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก The Reuters นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องล่าสุดที่อัปเดตมาจากที่จะงดรับนักท่องเที่ยวใหม่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และมีการยกเลิก Test and Go จะกลับไปเป็นการกักตัวเหมือนเดิม และจะมีการประเมินอีกครั้งในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ